สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมบอยนะครับในช่องคาร์บอยรถมือสองนะครับ วันนี้มีรถมารีวิวกันเช่นเคยนะครับเป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบสาม ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้ด้วยนะครับสีนี้หายากนานๆมาทีนะครับ คันนี้นะครับไมล์น้อยด้วยนะครับวิ่งไปได้เพียง แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับเบาๆนะครับเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมารับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับผมตัดด้วยตัวโลโก้นะครับโตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ สำหรับตัวไฟนะครับไฟไม่มีการเปลี่ยนมานะครับเป็นไฟเดิมโรงงานนะครับเป็นไฟ multi-reflector โคมเดิมๆใสๆสวยๆนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะคันนี้นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีการติดไปให้นะครับเพราะว่าน่าจะมีการโดนถอดถอดออกไปนะครับ ไฟตัดหมอกนี่จะเป็นเจ้าของเดิมติดมานะครับเพราะว่าสเปคนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับตัวล้อนะครับเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับเป็นล้อแม็กทางโตโยต้านะครับ มาพร้อมกับตัวยางมิชลินแต่ว่ายางก็ถือว่า เริ่มสึกไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวยางเปลี่ยนไปให้ถ้าลูกค้าสนใจดูรถคันนี้นะครับ ภายในครับซีลซิลิโคนนะครับผมของตัวโครงสร้างรถยังอยู่นะครับผมรถโครงสร้างเดิมๆมีไฟเลี้ยวด้านแก้มข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับพร้อมมือจับสีเดียวกับตัวรถ สำหรับตัวกระจกนะครับผมเดิมแท้โรงงานนะครับไม่มีการชนหนักหรือว่าเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะครับ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่สีเบจนะครับเบาะก็สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีรอยช้ำรอยแตกนะครับผม พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยยูริเทนสามก้านนะครับ สำหรับคันนี้นะครับตัวเรือนไมล์นะครับจะอยู่ที่ตรงกลางนะครับจะได้จะไม่ได้อยู่ตรงที่ฝั่งพวงมาลัยนะครับ ตัวเครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงเดิมที่ติดมาจากโรงงานนะครับผม สำหรับตัวแอร์เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะครับตัวทนทานอยู่แล้วครับดูแลรักษาง่ายใช้งานไม่ยากนะครับมาพร้อมกับตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับ แผงแดชบอร์ดด้านบนนะครับผมสภาพสวยงามนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับถือว่าเจ้าของเดิมนะครับดูแลรักษาดีมากนะครับ มาชมในส่วนของโครงสร้างรถนะครับผม หัวน็อตนะครับเดิมๆนะครับไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์นะครับจากทางโรงงานยังอยู่ครบนะครับ นี่ครับหัวน็อตเกลี้ยงๆนะครับผมรถไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับหรือว่ามีการโดนถอด ตัว ประตูนะครับไปทำสีมานะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับของผู้โดยสารนะครับสภาพก็ สวยงามนะครับผมนี่ครับไม่มีแตกไม่มีช้ำนะครับสภาพสวยดูดีใช้งานได้นะครับผมคันนี้พร้อมใช้เลยนะครับ มาชมในส่วนของด้านท้ายนะครับผม ท้ายเดิมๆนะครับไฟเบรกต่างๆนะครับโคมใสๆสวยๆนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับโลโก้ต่างๆมาครบนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ ท้ายสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเปิด ในส่วนของ ห้องอ่าฝาท้ายนะครับ ดูที่เก็บสัมภาระนะครับ จะเปิดให้ดูใน ส่วนของโครงสร้างรถด้านท้ายนะครับผม เพราะว่าที่นี่นะครับ ผมการันตีได้เลยนะครับ เพชรยนต์นะครับ ขารถนะครับ ต้อง โครงสร้างเดิมนะครับ ผมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาขายแน่นอนนะครับ นะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ผมหัวน็อตเกลี้ยงๆนะครับ ไม่มีรอยประแจมาขันนะครับ นะครับผมภายในนะครับ นี่มาชมครับผมในส่วนของ อ่ายางอะไหล่ไม่มีนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมติดรถไปให้นะครับ อันนี้เดี๋ยวติดไปให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่ครับผมคันนี้นะครับ คุ้มแน่นอนราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมได้สีเทาดำด้วยนะครับ สีนี้หายากนะครับ ผมแล้วก็ราคารถถือว่าไม่ได้นะครับ ผม ใครหารถไปใช้งานในเมืองคล่องตัวคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ผม เดี๋ยวมารับชมในรายละเอียดของห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ มาดูในรายละเอียดห้องเครื่องนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นตัวเบนซินนะครับ วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับ รอยแต้มสีมากสีต่างๆจากทางโรงงานยังอยู่นะครับ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ โครงสร้างรถนะครับไล่ดูตั้งแต่เม็ดอาร์นะครับ ที่เบ้าโช้คนะครับ เรียงตัวสวยงาม นะครับหัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับผม แผ่นกันความร้อนสภาพพร้อมใช้งานนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ หัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีขยับนะครับ เบ้าโช้คสวยงามนะครับ เรียงตัวนะครับผม ฝากระโปรงฝาเดิมนะครับ ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับผม คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับตัว Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี คันนี้สีเทาดำนะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครหารถนะครับ ราคาประหยัดไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก ได้เลยนะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผม ยังไงก็ขออนุญาตฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ทางบริการของเรานะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับ แล้วก็มีวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับผม ใครสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะครับผม แล้วก็พี่ๆคนไหนนะครับ สนใจรถมือสองอยู่นะครับ หรือว่าชอบการรีวิวรถมือสองคุณภาพเกรด เอ นะครับผม สามารถนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยในการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนนะครับผมเมื่อมีคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับตัว Vios หนึ่งจุด ห้า อี คันนี้นะครับ สีเทาดำเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ